สวัสดีครับ ผมครูคมกริช บอขุนทด วันนี้เรามาพบกันในเรื่องการอ่านจับใจความในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ก่อนจะไปอ่านจับใจความ ครูขอนำเสนอ บันได หก ขั้นสู่ความสำเร็จในการอ่านจับใจความ ข้อที่ หนึ่ง อ่านเรื่องให้จบ แล้วตั้งคำถามว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ทำไมอย่างไร แล้วก็พิจารณาข้อความนั้นว่าสื่อความหมายบวกหรือลบ ข้อ สอง ค้นพบคำสำคัญ คำสำคัญก็คือคำที่เขียนเหมือนกันปรากฏซ้ำๆในย่อหน้านั้น หรืออาจจะเป็นคำที่เขียนต่างกัน แต่สื่อความหมายเหมือนกัน แล้วก็ปรากฏซ้ำๆในย่อหน้า ข้อ สาม บั่นทอนตัดส่วนขยาย ข้อความที่อยู่หน้าคำว่ากล่าวคือนะครับ ให้เก็บข้อความนั้นไว้ ข้อความที่อยู่หลังกล่าวคือ ให้ตัดข้อความนั้นทิ้ง ข้อความที่อยู่หน้าเพราะ ข้อความไหนที่อยู่หน้าเพราะให้เก็บไว้ ข้อความไหนที่อยู่หน้าหลังเพราะ ข้อความไหนที่อยู่หลังเพราะให้ตัดทิ้ง ประโยคไหนมีจึง ดังนั้นเก็บประโยคนั้นไว้ก่อน หน้าเช่น ข้อความที่อยู่หน้าเช่น ให้เก็บไว้ หลังเช่น ข้อความที่อยู่หลังเช่นให้ตัดทิ้ง ข้อ สี่ เติมคำเชื่อมที่หายไป คำเชื่อมที่จะไปเติมก็อย่างเช่นคำว่ากล่าวคือ คำว่าเช่น คำว่าจึง คำว่าเพราะ ข้อ ห้า สังเกต สังเกตคำขัดแย้ง หลังคำว่าหากแต่ทว่า สนใจเป็นพิเศษนะครับ ข้อ หก ก็คือพลิกแพลงได้ทุกบทความ ซึ่งถ้าเป็นบทความยากๆ แล้วเราจะไปจับใจความบทความนั้นน่ะ อาจจะใช้ทั้ง หก ข้อเนี่ย ประยุกต์รวมกันทำไปใช้ แต่ถ้าเป็นข้อความที่ง่ายหรือเป็นข้อความของระดับป สี่ ห้า หก เนี่ย อาจจะใช้แค่ หนึ่ง สอง สาม ขั้นแค่นี้ก็เพียงพอสามารถจับใจความได้นะครับ แล้ววันนี้ครูมีข้อสอบมา สอง ข้อ มีบทความมา สอง บทความก็คือให้ให้นักเรียนลองอ่านแล้วจับใจความดูซิ โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้นนี้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง อ่านข้อความแล้วตอบคำถาม ก็คือให้จับใจความนะครับ ข้อความนมเป็นแหล่งของสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิด เช่น แคลเซียม วิตามิน บี สอง วิตามิน ดี อีกทั้งเป็นแหล่งของโปรตีนคุณภาพ จึงทำให้นมเป็นอาหารที่ถูกคัดเลือกให้บรรจุอยู่ในโภชนบัญญัติ และธงโภชนาการ กระทรวงสาธารณสุข ใจความสำคัญของข้อความนี้คือข้อใด กอไก่ นมเป็นแหล่งของโปรตีนคุณภาพ ขอไข่ นมเป็นแหล่งของแคลเซียมและวิตามิน คอควาย นมเป็นแหล่งของสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย งองู นมเป็นอาหารที่ถูกคัดเลือกให้บรรจุอยู่ในโภชนบัญญัติ อ่า เราก็มาพิจารณาข้อความ อ่า ขั้นที่หนึ่ง บันไดหกขั้นเมื่อกี้ ขั้นที่หนึ่ง อ่านข้อความให้จบ อ่า เมื่อกี้เราอ่านไปแล้ว แล้วก็ตั้งคำถามใช่ไหมว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ทำไม ขั้นที่สอง ให้เราค้นหา ค้นพบคำสำคัญ ค้นหาคำสำคัญ คำสำคัญคือคำที่ปรากฏซ้ำๆ นะ มีคำไหนบ้างที่ปรากฏซ้ำๆ เห็นไหม มีนม คำว่านม ปรากฏอยู่หนึ่งที่ละ อ่ะ ปรากฏอยู่ที่ที่สอง นะ เห็นไหม คำว่านมเนี่ยปรากฏถึงสองครั้งในบทความนี้ เพราะฉะนั้นคำว่านมเนี่ยจะเป็นคำสำคัญในย่อหน้านี้ละ แล้วมาดูคำว่าแคลเซียม วิตามิน บี สอง วิตามิน ดี แล้วก็โปรตีน สี่คำนี้เป็นไงครับ เขียนไม่เหมือนกันก็จริง เขียนไม่เหมือนกันนะ สี่คำนี้เป็นคนละคำกัน เขียนไม่เหมือนกัน แต่สื่อความหมายไปถึงคำว่าสารอาหารนะ เป็นการยกตัวอย่างชนิดของสารอาหาร เพราะฉะนั้นคำสำคัญของเราก็จะมีคำว่าสารอาหาร เป็นคำสำคัญอยู่ด้วย อันนี้คือขั้นที่สองนะครับ คำสำคัญ ขั้นที่สาม คือตัดข้อความ ตัดข้อความ อะไรครับ ข้อความที่อยู่หน้าเช่นให้เก็บไว้ อันนี้คำว่าเช่นของเรานะ ข้อความที่อยู่หน้าเช่น นะ นี่คำว่าเช่น ข้อความที่อยู่หน้าเช่นให้เก็บไว้ หลังเช่น ตัดทิ้ง อ่ะ ก็จะมาตัดข้อความหลังเช่นทิ้ง ทีนี้มันก็จะเหลือข้อความวรรคแรกกับวรรคท้ายใช่ไหม ซึ่งไปตรงกับช้อยคอควายกับงองูของเรา ตรงกับช้อยคอควายกับงองู ซึ่งกอไก่กับขอไข่เนี่ย เป็นส่วนที่เราตัด ตัดทิ้งไปแล้ว ทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบกับคำสำคัญของเรา คำสำคัญของเรามีคำว่านมกับสารอาหาร ทีนี้คอควายมีคำว่านมไหมมีคำว่านม แล้วก็มีคำว่าสารอาหาร แต่งองูเนี่ยมีคำว่านมอย่างเดียว นะงองูมีคำว่านมอย่างเดียว เพราะฉะนั้นใจความสำคัญของ บทความนี้ใจความสำคัญของข้อหนึ่งก็ คือช้อยคอควายนั่นเองก็คือนมเป็นแหล่งของสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับ ข้อนี้เฉลยเป็นคอควายนะครับ ต่อมาข้อที่สองนะข้อที่สองยาวกว่าข้อหนึ่งนิดนึง อ่านข้อความและตอบคำถามอ่าน บริเวณสวนพฤกษศาสตร์มีไม้ดอกไม้ประดับหลายชนิดปลูกไว้ให้ชื่นชม เพราะเป็นสถานที่ที่รวบรวมพันไม้นานาชนิดไว้ให้ผู้ที่สนใจและนักท่องเที่ยวได้ศึกษาถึงสายพันธุ์ หรือถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ทั้งยังเป็นการดำรงสายพันธุ์พืชเหล่านี้ให้คงอยู่ จึงสามารถพบเห็นไม้ดอกไม้ประดับที่ปลูก กันทั่วไปตามบ้านเรือน รวมทั้งไม้ดอกไม้ประดับที่หาชมยากเช่น ต้นดองดึง หรือแม้แต่จันผาที่หายากและมีราคาแพง ก็มีปลูกไว้ที่นี่เช่นกัน ใจความสำคัญของข้อความนี้คือข้อใด กอไก่ บริเวณสวนพฤกษศาสตร์มีไม้ดอกไม้ประดับหลายชนิดปลูกไว้ให้ชื่นชม ขอไข่เป็นสถานที่ที่รวบรวมพันไม้นานาชนิดไว้ คอควายสามารถพบเห็นไม้ดอกไม้ประดับที่ปลูกกันทั่วไปตามบ้านเรือน งองู ต้นจันผาที่หายากและมีราคาแพง เรามาพิจารณาข้อความครับ ขั้นที่หนึ่งจากบันไดหกขั้นเนี่ยขั้นที่หนึ่งคืออ่านเรื่องให้จบใช่ไหมอ่านเรื่องให้จบ ขั้นที่สองก็คือ ค้นพบคำสำคัญหาคำสำคัญคำสำคัญคือคำที่ปรากฏซ้ำๆคำไหนบ้างที่ปรากฏซ้ำๆเรามาคำสำคัญก่อน ถ้าเราอ่านจบก็จะมีคำว่ามาไม้ดอกไม้ประดับหนึ่งที่แล้ว แล้วก็มีไม้ดอกไม้ประดับอีกที่สอง แล้วก็มีที่ที่สาม มีไม้ดอกไม้ประดับถึงสามที่แล้วมาดูคำว่านี่ครับต้นดองดึง ต้นดองดึงเนี่ยไม่ได้เขียนว่าไม้ดอกไม้ประดับก็จริงแต่ต้นดองดึงเนี่ยคือไม้ดอกใช่ไหม แล้วก็ต้นจันผาคือไม้ประดับ เป็นการยกตัวอย่างชื่อของไม้ดอกไม้ประดับเลยคือบอกชื่อมาคือต้นดองดึงกับต้นจันผา เพราะฉะนั้นคำสำคัญของเราก็จะเป็นคำว่าไม้ดอกไม้ประดับ อีกคำหนึ่งนักเรียนมาดูคำนี้ครับ มาดูคำว่าสถานที่ที่รวบรวมพันไม้นานาชนิดไว้ คำว่าสถานที่ที่รวบรวมพันไม้นานาชนิดไว้เนี่ย ในบทความเนี่ยเขาหมายถึงอะไร เขาหมายถึงคำว่าสวนพฤกษศาสตร์ครับนะเป็นการกล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เป็นการกล่าวถึงสวนพฤกษศาสตร์ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำสำคัญของเราก็จะเป็นคำว่าสวนพฤกษศาสตร์ด้วย อันนี้คือขั้นสองนะครับที่เราค้นพบคำสำคัญ ขั้นที่สามเรามาตัดข้อความ ตัดข้อความ อ่ามาดูคำว่าเพราะตรงนี้ ข้อความที่อยู่หน้าเพราะให้เก็บไว้ใช่ไหม ข้อความที่อยู่หน้าเพราะเก็บไว้ หลังเพราะให้ตัดทิ้ง อ่ะตัดข้อความหลังเพราะก่อน ตัดไป แล้วก็อะไรครับ เช่น ข้อความที่อยู่หน้าเช่น เก็บไว้ หลังเช่น ตัดทิ้ง ตัดข้อความหลังเช่น มันก็จะเหลือข้อความท่อนแรก แล้วก็ท่อนนี้ท่อนกลางที่ครูไฮไลท์สีฟ้าอ่อนไว้นะครับ ซึ่งตรงกับช้อยกอไก่กับคอควายใช่ไหมเราก็มาพิจารณาเทียบกับคำสำคัญว่ากอไก่เนี่ยมีไหมกอไก่มีคำว่าไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็สวนพฤกษศาสตร์สวนพฤกษศาสตร์ไหมครับกอไก่มีคำว่าสวนพฤกษศาสตร์ แล้วก็มีคำว่าไม้ดอกไม้ประดับ ส่วนคอควายเนี่ยมีคำว่าไม้ดอกไม้ประดับอย่างเดียว แต่ไม่มีคำว่าสวนพฤกษศาสตร์นะงั้นเพราะฉะนั้นใจความสำคัญของข้อความนี้ ก็คือบริเวณสวนพฤกษศาสตร์มีไม้ดอกไม้ประดับหลายชนิดปลูกไว้ให้ชื่นชม ก็เป็นเฉลยเป็นข้อกอไก่ครับ ครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอนำเสนอไว้เพียงสองบทความก่อนนะครับ สวัสดีครับ